โอ้พ่อใหญ่มาดูสังเกตการหลังจากเมื่อคืนฝนลมแรงเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยแห้งหลาย
โอ้ลมเลยนี่
เขา โพดล่มเบิดเลยเปื้อนพุ่นน่ะ ข้าวโพดข่อยมันเป็นอีหยังจังซี่นี่ หากมันบ่นี่เหรอ โอ
อ้อกมาหากินปุ๋ย
หากข้าวโพดออกหากิน นั่นที่งามคักเด้อบาทนี่เนาะ ข้าวโพดที่งามคักเด้อบาทล่มก็พัดล่มเบิด คืนนี้ล่มแห้งหลาย
เมื่อคืน ข้าวโพดล่มกว่านี้อีกเนาะตอนเช้าขึ้นก็ดีดตัวขึ้นละ
แม่น ดีตัวขึ้นแล้วนี่ห้อยนอนเจาะตอนลัดยอดขึ้นมาใหม่แล้วนี่ ลัดยอดขึ้นมาใหม่แล้ว โดน อาหารขึ้นไปบาดนี้ ใบกระโพดก็ลัดขึ้นยอดขึ้นมาใหม่แล้วโอ้ยดีขนาดเลยว่าเขียวงามเลยนี่ เพื่อนเห็นปะ โอ้แต่มีแมลงบินอยู่นี่เนี่ย
ตอนนั้นเหลืองๆเนาะตรงนี้ เราให้อาหารเขาไปบ้าง
มี
ก็เลยเขียวขึ้น
เจริญเติบโตขึ้นเยอะเลย ใบก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วนี่
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเขียวขึ้นเนาะ
ก็จะมีหนอนนี่แล้วนี่
เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้เป็น ดินที่เราขุดมาจากสระเนาะจะไม่มีแร่ธาตุอาหาร
แม่น
เราก็เลยให้อาหารเข้าไปบ้าง
ให้อาหารเข้าไปกันเลยเขียวขึ้นเยอะเลย
เขียวขึ้นแล้ว
งามหลายกับ ล่มพัดล่มหมดแล้วนี่
ไป สำรวจสังเกตการอยู่ทางนู้นโอ้ยล่ม สองต้นนี้นอนแอดแลดเลย
นอนแอดแลดอาลาดเลยวันนี้เราก็จับเขาขึ้นก่อนนะครับ จับเขาขึ้นตั้งตัวก่อนนะครับ นี่
เอาดันดันกันไว้
นะครับนี่ แล้วค่อยเขาอยู่ตัว นี่ เดี๋ยวเขาก็จะตรงขึ้นมา โอ้อันนี้ล่มมากเลยนี่โอ้
บาดดูตรงนี้ ตรงนี้คงจะจับไม่ไหวหรอกนี่ให้เขาดีดขึ้นมาเอง
นี่แล้วก็ดีขึ้นตัวขึ้นมาเองนะครับ
ใช่ นอนเต็มเลย
วัวคืนนี้ทมศักมาก็ล้มไปอย่างนี้เลย หมุนในกลางล้มหมดแล้วหนู
ได้อึ่งไหมสมศักดิ์เมื่อคืน
แต่อื่นที่โต
10 ตัวพอได้ต้มอยู่ได้ล่ะ
โอ้ยตรงนี้ไม่ค่อยสวยเลย
ดู ลมแรงเมื่อคืน เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เขาจะดีดตัวขึ้นไหมเนาะ ตรงนี้อยู่ ร่มไม้หรือเปล่าก็เลยทำให้ต้นไม่สวย
อยู่ร่มไม้ตรงนี้